สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน <coughs> ที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชม ในเรื่องของ อริยสัจสี่เช่นเคย นะจะมาขยายความในเรื่องของทุกขสมุทัย ก็คือเหตุให้เกิดทุกข์ <coughs> ว่ามีอะไรบ้างโดยสังเขปพอที่จะให้พินิจพิจารณาได้ <coughs> ปัญญาในธรรมนั้นโดยตรงนะครับก็คือสัจจะ นะก็คือ ความธรรมะที่เป็นตัวความจริง สัจธรรมในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงตรัสรู้และได้ทรงสั่งสอนเป็นหลักใหญ่ ก็คืออริยสัจทั้งสี่ <coughs> ซึ่งในทุกขอริยสัจ เหตุให้เกิดทุกข์นี้นะครับ พระพุทธองค์ได้ยกเอาตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ขึ้นมาแสดงว่าเป็น สมุทัยคือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ โดยได้ตรัสอธิบายว่าตัณหานี้ใดที่เป็นไปเพื่อภพชาติใหม่ ไปกับนันทิคือความเพลินราคะความติดใจยินดี อภินันท์คือยินดียิ่งในอารมณ์นั้นๆ อันได้แก่กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหาตัณหาในภพ วิภวตัณหาตัณหาในวิภพ ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากที่เป็นไปเพื่อถือภพชาติใหม่คือนำให้เกิด อีกในภพชาติใหม่ ไปกับนันทิคือความเพลินราคะความติดใจยินดี มีความอภินันท์ยินดียิ่งขึ้นในอารมณ์นั้นๆ <coughs> ในคำที่ว่า เป็นไปเพื่อถือภพชาติใหม่นั้น คือให้เกิดอีกในภพชาติต่อไป แต่ถ้าอธิบายที่เป็นปัจจุบันได้ว่าอันภพชาติอย่างละเอียดนั้น คือความเป็นใหม่ๆของจิตใจในปัจจุบันนี้เอง ซึ่งตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากนำให้เป็นไปใหม่ๆนั่นเอง กล่าวคือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากนั้นที่เป็นไปในสิ่งนั้นเป็นไปในสิ่งนี้ เมื่อเป็นไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ก็นำให้เป็นไปในสิ่งอื่นอีกต่อไป ทำให้เป็นเราเป็นของเราในสิ่งต่างๆเรื่อยไปไม่ นะโดยที่ไม่ นะ มีจบสิ้นคือเป็นไปใหม่ๆเรื่อยๆ เช่นตัณหาต้องการสิ่งนี้เมื่อได้สิ่งนี้มาแล้วตัณหาก็ต้องการสิ่งใหม่ต่อไปอีก เมื่อได้มาก็ต้องการสิ่งใหม่ต่อไปอีก ดังที่เปรียบเสมือนไฟที่ไม่อิ่มเชื้อ เมื่อก่อไฟขึ้นไฟก็ติดฟืน และนำไม้ฟืนมาใส่ไฟเข้าอีกไฟก็ติดไม้ฟืนที่ใส่ใหม่นั้น เผาให้เป็นเท่าฐานไป แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปอีก ไฟก็ติดอีก เพราะฉะนั้นจึงต้องการฟืนใหม่ๆ ที่จะต้องให้ใส่โดยที่ไม่รู้จบ และยิ่งใส่ไฟมาก ก็ยิ่งกองโตขึ้นและก็กินเชื้อมากขึ้นเหมือนอย่างไฟ ที่มีไม้ขีดก้านเดียว นะก็ลุกไหม้บ้านเรือนเป็นกองโตมากมายก็ไม่พอแก่ไฟ ตัณหาก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้สิ่งหนึ่งก็ต้องการเชื้อที่สองเป็นเชื้อใหม่ เกิดเป็นตัวเราของเราอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเรื่อยไป ตัวเราของเรานี้ก็กองโตขึ้นกองโตขึ้นจนไม่มีที่สุด อันนี้แหละเป็นลักษณะของคำว่าเป็นไป นะเป็นไปให้ถือภพชาติใหม่ภพชาตินั้นก็คือเกิดเป็นเราเป็นของเรานั่นเองในสิ่งทั้งหลายในโลก ฉะนั้นจึงได้มีคำตรัสไว้ว่าแม้จะได้ภูเขาทองตั้งลูกหนึ่งหรือสองลูก ไม่เพียงพอแก่ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก ในบาลีท่านตรัสว่าโปโน ภวิกาแปลว่าเป็นไปให้ถือเอาภพชาติใหม่ก็คือเป็นตัวเราของเราใหม่แล้วก็ใหม่แล้วก็ใหม่อยู่เรื่อยๆหรือเกิดเป็นเราของเราขึ้นมาอันนี้คือภพชาติ และตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากนี้ก็ไปกับนันทิก็คือความเพลิดเพลินราคะ ความติดใจยินดี ก็คือมีความเพลิดเพลิน และมีความติดใจยินดีไปด้วยกันกับความ ความดิ้นรนทะยานอยาก คือความดิ้นรนทะยานอยากนั้นเกิดในสิ่งใด ก็เพลินอยู่ในสิ่งนั้นติดใจยินดีอยู่ในสิ่งนั้น หรือจะกล่าวว่า เพลินติดใจยินดีอยู่ในสิ่งใดก็ดิ้นรนทะยานอยากอยู่ในสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นความเพลินความติดใจยินดีกับความดิ้นรนทะยานกับความดิ้นรนทะยานอยากจึงไปด้วยกัน นะดังนั้นจึงละได้ยาก เพราะเหตุว่าผู้ที่มีตัณหา กำกับอยู่กับจิตใจอยู่ไม่ต้องการที่จะละตัณหา เพราะยังมีความเพลินมีความติดใจยินดีอยู่ ฉะนั้นจึงไม่อยากจะละยังอยากที่จะรักษาตัณหาเอาไว้ ยังอยากที่จะอยู่กับตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก ก็เพราะว่าตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นเหตุให้เกิดสุขเวทนา คือเวทนาที่เป็นสุขได้ด้วยไม่ใช่ก่อให้เกิดทุกข์อย่างเดียว <coughs> และเวทนาที่เป็นสุขนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวทุกข์อยู่ด้วย เพราะเป็นสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ได้ทุกข์ปนสุขได้สุขปนทุกข์ไปอยู่ เหมือนอย่างหิวก็เป็นทุกข์บริโภคอาหารอิ่มก็เป็นสุข แล้วหิวขึ้นใหม่ก็เป็นทุกข์บริโภคอาหารใหม่ก็เป็นสุขเป็นสุขปนทุกข์อยู่อย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อยังมีจิตใจไม่ละเอียดพอด้วยสติและปัญญา จึงยากที่จะกำหนดรู้ และรับรองว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แม้ว่าทุกคนจะรู้จักตัวตัณหาอยู่ในใจของตัวเอง คือสำหรับที่จะเป็นตัณหา อนุสัยตัณหาอย่างละเอียดที่นอนเนื่องอยู่นั้นอาจจะไม่รู้แต่ตัณหาที่ปรากฏขึ้นในจิตใจ เป็นความดิ้นรนทะยานอยากย่อมรู้และเพลิดเพลินก็ย่อมรู้ ความติดใจยินดีก็ย่อมรู้ฉะนั้นจึงยัง ไม่อยากที่จะละการละจึงเป็นไปได้ยาก แม้เช่นนั้นถ้าหากว่าใช้ปัญญาในการพิจารณาก็ย่อมจะรู้ได้ เบื้องต้นก็ต้องรู้ตามที่พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า ตัณหาไปกับนันทิคือความเพลินราคะคือความติดใจยินดี จะได้รู้ว่าเพราะเหตุนี้เองจึงทำให้ละได้ยาก แต่เมื่อตั้งใจจะละก็ย่อมได้ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าความเป็นไปของตัณหานะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นี่คือลักษณะของตัณหา ส่วนความอภินันท์ความเพลิดเพลิน นะเรียกว่าอภินันท์คือยินดียิ่งเพลิดเพลินยิ่งขึ้นไปในอารมณ์นั้นๆก็เป็นคำอธิบายให้ชัดขึ้นว่าความดิ้นรนทะยานอยากไปพร้อมกับนันทิความเพลินและความติดใจยินดีคือราคะ ก็เป็นไปในอารมณ์นั้นๆนั่นเองแล้วก็มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ยากที่จะถดถอยยากที่จะลดน้อยลง มีแต่จะมากขึ้นมากขึ้นคือรับอารมณ์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำอยู่ทุกวันทุกเวลาตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากพร้อมทั้งความเพลินและความติดใจยินดีก็ยิ่งทวีมากขึ้นจนยากที่จะยับยั้งได้ คือตัณหาเนี่ยที่เป็นไป นะเป็นไปเพื่อถือภพชาติใหม่ ก็คือโปโนภวิกา และก็นันทิราคะสหคตาไปกับนันทิคือความเพลินและราคะคือความติดใจยินดี ทำให้ มีความอภินันท์ยินดียิ่งเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป จนทำให้เหมือนอย่างไฟเป็นไฟกองเล็กก็กลายเป็นไฟที่กองโตขึ้น นี่แหละเป็นลักษณะของตัณหา ที่ทุกคนควรที่จะกำหนดรู้ให้รู้จักนะที่จิตใจของตัวเองว่านี่แหละคือทุกขสมุทัยมันคือเหตุให้เกิดทุกข์ ที่เราเองต้องพินิจพิจารณา <coughs> ซึ่งตัณหามีลักษณะ ที่เป็นโปโนภวิกาคือเป็นไปเพื่อภพชาติใหม่ หรือความเป็นใหม่ นันทิราคะสหคตาเป็นไปกับนันทิ คือความเพลินราคะความติดใจยินดี ตัด <coughs> นะ <coughs> นะและก็มีความเพลิดเพลินยิ่งขึ้นในอารมณ์นั้นๆหรือในสิ่งนั้นๆ <coughs> ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกตัณหาออกมาเป็นสามก็คือ กามตัณหาตัณหาในกามภวตัณหาตัณหาในภวะก็คือในภพ และก็วิภวตัณหาตัณหาในวิภพ ก็คือวิภวะ ซึ่งกามตัณหาตัณหาในกามนั้นคำว่าตัณหา ก็คือความดิ้นรนทะยานอยากหรือความอยากที่ดิ้นรนไปของใจ กามนั้นก็จะแบ่งออกเป็น สองก็คือกิเลสกามก็คือกิเลสเป็นเหตุให้ใคร่และก็วัตถุกาม วัตถุก็คือ พัสดุหรือสิ่งของหรืออารมณ์อันเป็นที่ ที่ตั้งทำให้เกิดความใคร่หรือ เกิดความปรารถนาต้องการ ส่วนกิเลสกามเนี่ยกิเลสเนี่ยเป็นเหตุใคร่ก็ได้แก่นันทิความเพลินราคะความจิตใจยินดี และกิเลสอื่นๆที่มีชื่อซึ่งหมายความไปในทางใคร่ยินดีจิตใจเพลิดเพลิน <coughs> ซึ่งกิเลสกามเนี่ยเป็นตัวเหตุที่บังเกิดขึ้นในวัตถุหรือในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือในที่ตั้งอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นวัตถุ อย่างเช่นหากกล่าวโดยสรุป ก็บังเกิดขึ้นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือคือสิ่งที่มาถูกต้องซึ่งเป็นวัตถุวัตถุโดยตรง และรวมถึงธรรมะคือเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่วัตถุ เป็นเรื่องที่คิดนึกในจิตใจจึงรวมเข้าเป็นหกช่องทาง เมื่อกิเลสกามบังเกิดขึ้นในสิ่งใดสิ่งอันนั้นก็จะเป็นวัตถุกามขึ้นมาทันที เช่นเมื่อมีความอยากดิ้นรน ใจไปในรูปรูปก็เป็นวัตถุกามขึ้นมาที รูปรูปนั้นก็เป็นวัตถุกามขึ้นมาทันที หรือมีความดิ้นรนใจไปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นวัตถุกามขึ้นมาทันที ถ้าหากว่ากิเลสกามไม่บังเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นก็เป็นวัตถุอยู่เฉยๆไม่เป็นกาม <coughs> ซึ่งในวัตถุกามนั้นนะโดยตรงก็คือนะยกเอา กามคุณห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นกามคุณห้าอย่าง เรียกว่านะเป็นที่ตั้งของกาม แต่การไปนึกถึงอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่นั้น ก็กลายเป็นที่ตั้งของกามด้วยก็เลยมีหกช่องทาง คำว่ากามคุณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากามคุณอารมณ์อารมณ์เป็นที่ อารมณ์ที่เป็นกามคุณซึ่งคำว่าคุณเนี่ยมีความหมายสองก็คือ นะหนึ่งก็คือทับถมขึ้นไปเป็นชั้นๆแบบนี้ก็นะเรียกว่าคุณ และก็หมายถึงคุณที่ตรงข้ามกับโทษก็ได้ คำว่ากามคุณนั้นหมายถึงกามที่บังเกิดขึ้นทับถมซับซ้อนอยู่ในจิตใจ ดังเช่นวัตถุกามหรือกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักน่าใคร่เนี่ย ก็หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่านี้ที่น่ารักน่าใคร่ปรารถนาเนี่ย ที่นับว่าเป็นส่วนคุณเนี่ยที่ตรงข้ามกับโทษ เพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นก็มีคุณ คุณก็คือเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ จึงให้คุณคือให้ความสุขส่วนหนึ่ง และกิเลสกามก็บังเกิดขึ้นในวัตถุ ก็คือเกิดขึ้นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านี้ ในส่วนที่เป็นคุณคือในส่วนที่ให้ความสุข ก็เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ ดังนั้นถ้าหากรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่มีคุณเสียเลยคือไม่น่ารักใคร่กิเลสกามก็จะไม่บังเกิดขึ้น แต่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสโทษของกามนั้นก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่ให้คุณน้อยแต่ว่ามีโทษมาก จึงได้ตรัสยกโทษของกามขึ้นมาสั่งสอนเพื่อให้ละความติดใจเพลิดเพลินอยู่ในกาม แม้ว่ากิเลสกามจะยกขึ้นแสดงที่เป็นวัตถุเพียงห้า แต่ข้อที่หกคือธรรมารมณ์อารมณ์คือสิ่งคือเรื่องราวของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือทางจิตใจโดยตรงก็นับว่าเป็นกามด้วย เพราะว่านับเข้าในวัตถุกามนั่นเอง เพราะว่าทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและทั้งธรรมารมณ์ก็เป็นที่ตั้งของกิเลสกาม กิเลสกามย่อมบังเกิดขึ้นได้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหกทางนี้ แต่โดย <coughs> โดยตรัสทั่วไปก็คือกามคุณห้า ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่เป็นวัตถุโดยตรง นะซึ่งกามตัณหาตัณหาในกามก็คือในวัตถุกามก็คือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งธรรมารมณ์ด้วยด้วยอำนาจของกิเลสกามกิเลสเป็นเหตุใคร่ ตัวตัณหาเองก็เป็นกิเลสกามคือกิเลสที่เป็นเหตุใคร่ เพราะฉะนั้นคำว่ากามตัณหาจึงอธิบายว่าตัณหาในวัตถุกามเพราะทำให้เข้าใจได้ง่าย ภวตัณหาส่วนภวตัณหากับ ตัณหาในภพ ก็คือตัณหาใน ภพชาติที่เป็นอยู่มีความอยากดิ้นรนอยู่ในภพชาติที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยที่ไม่อิ่มไม่เบื่อหน่าย และในภพชาติที่ปรารถนาต้องการต่อไป และแม้ว่าความอยากเป็นนั่นเป็นนี่ต่างๆก็รวมในภวตัณหา ตัณหาคือภพนี้ด้วย ส่วนวิภวตัณหาตัณหาในวิภพ หรือในวิภวะ คือในความไม่เป็นนั่นความไม่เป็นนี่ดังเช่นความรู้สึกอยากตาย ความเพราะความอึดอัด เบื่อหน่ายในชีวิต หรือในภพชาตินี้ความอยากตายสูญคือให้สูญไปเลยไม่ต้องเกิดอีก แม้ความอยากที่ไม่เป็นนั่นเป็นนี่เช่นอยากที่จะให้สิ่งที่เป็นอยู่ซึ่งไม่เป็นที่ชอบใจพอใจหายไปหมดไปก็นับเข้าเป็นวิภวตัณหาด้วย เพราะฉะนั้น อย่างที่ ทรงตรัสเอาไว้ในเรื่องของมิจฉาทิฏฐิสองอย่าง ก็คือสัสสตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยง และก็อุจเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญ สัสสตทิฏฐิ <coughs> ความเห็นว่าเที่ยงก็คือเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยมีอัตตาตัวตน และเมื่อตายแล้วอัตตาตัวตนเนี่ยก็ไปเกิดต่อ คือไม่มีสิ้นสุด ดังนั้นความเห็นว่าเที่ยงเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง สอง อุจเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์ ก็คือเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยมีอัตตาตัวตน และเมื่อชีวิตนี้ สิ้นไปแล้วอัตตาตัวตนนี้ก็สิ้นไปหมด ไม่มีอะไรเกิดอีก ฉะนั้นสัสสตทิฏฐิจึงเรียกกันง่ายๆว่าเห็นว่าตายเกิด คือเกิดล่ำไปไม่มีสุด อุจเฉททิฏฐิเห็นว่าตายศูนย์คือศูนย์สิ้นไปไม่มีเกิดอีก ความเห็นสองอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น แล้วพระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนอย่างไรในเรื่องนี้ นะก็ตอบได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า เมื่อยังมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก อันเป็นเหตุให้ถือ ยึดถือเป็นอุปทาน นะก็คือยังมีความอยากยึดอยู่ เมื่อยังมีความอยากยึดอยู่ ก็ตายเกิด เกิดเป็นอะไรก็ตอบได้ว่าเป็นไปตามกรรม คือการงานที่กระทำ กระทำกรรมดีก็ไปเกิดดีมีสุข กระทำกรรมชั่วก็ไปเกิดชั่วมีทุกข์ เป็นไปดังนี้ตราบเท่าที่ยังมีตัณหาอุปทาน ความอยากยึดอยู่จึงต้องเป็นทุกข์ร่ำไป เพราะฉะนั้นในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์จึงได้นะตั้งต้นว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ ชราความแก่เป็นทุกข์ มรณะความตายเป็นทุกข์ เมื่อยังมีตัณหามีอุปทานอยู่จึงต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ร่ำไป ซึ่งความเวียนเกิดเวียนตายนี้เรียกว่าวัฏฏะคือความวน สังสาระหรือสงสารคือความท่องเที่ยวไป ท่องเที่ยวไปเวียนเกิดเวียนตายอยู่ร่ำไป ต่อเมื่อละตัณหาอุปทานได้ เพราะละอวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริงได้นั่นเอง เพราะได้ตรัสรู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง นะก็คือตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ ผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่อย่างสมบูรณ์ก็ได้แก่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ละอวิชชาคือความไม่รู้จริงอันเป็นต้นเหตุของกิเลสทั้งหมดละตัณหาอุปทานได้หมดถอนตัณหาอุปทานได้หมดพร้อมทั้งรากเหง้าคืออวิชชา เมื่อเป็นดังนี้ก็ไม่เป็นผู้เกิดอีก ดังพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อดับปริพานแล้วก็ไม่ถือภพชาติอีกต่อไปเพราะละตัณหาเสียได้ ฉะนั้นจึงได้มีลักษณะของตัณหาไว้ ว่าเป็นโปโนภวิกาเป็นไปเพื่อถือภพชาติใหม่ คือยังมีตัณหาอยู่ก็ถือภพชาติใหม่อยู่ร่ำไป ฉะนั้นเมื่อละตัณหาเสียได้ก็ละโปโนภวิกาคือถือภพชาติใหม่ได้เป็นอันไม่เกิดอีก และเมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย จึงชื่อว่าเป็นผู้ดับทุกข์เป็นผู้สิ้นทุกข์ได้ด้วยประการทั้งปวง แต่ข้อที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ยไม่เกิดอีกนั้นก็ไม่เรียกว่าศูนย์ คือไม่เรียกว่าตายศูนย์แต่ว่าเรียกว่าอะไร ก็ไม่มีภาษาพูดเพราะว่าเมื่อถอนธรรมะกิเลส นะได้แล้วถอนทุกข์ได้แล้วนะก็ถอนทางแห่งถ้อยคำที่จะพูดทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน แต่พระองค์ก็ได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่าเหมือนอย่างเปลวไฟที่ถูกลมพัดดับไป ก็ไม่ควรกล่าวว่าไฟจะไปทางไหน ซึ่งตามอุปมานี้หากจะคิดตามไปก็คิดตามไปได้ว่าแม้ไฟที่ติดคือ ติดเชื้อ แต่ถ้าธาตุไฟมัน ธาตุไฟมันก็ยังมีอยู่ นะถึงแม้ว่าเชื้อมันจะไม่มี เชื้อดับ แต่ความเป็นธาตุไฟที่มันไม่ติดไฟ ตัวธาตุแท้ของไฟก็ยังมีอยู่เพราะนั้นแม้จะดับขันธ์ปริพานหรือดับขันธนิพพานไปแล้ว ธาตุอมตะอันมีอันไม่มี คือสมมุติบัญญัตินะไม่มีภาษาที่จะพูดถึงก็ยังดำรงอยู่เป็นธาตุเป็นธรรมอันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ ดังที่พระองค์ทรงตรัสถึงลักษณะของธรรมะหรือของธาตุแท้ไว้ว่าธาตุนั้นตั้งอยู่เป็นธรรมทิฏฐิ ความตั้งอยู่แห่งธรรมเป็นธรรมนิยามความกำหนดได้แห่งธรรม ข้อที่ว่าสังขารทั้งหลายเป็นอนิจจคือไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์คือทนได้ยาก นะทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา หรือดังสุภาษิตที่ตรัสว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวงคือทั้งสังขารและวิสังขารนั้น เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน ดังนี้พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติขึ้นหรือไม่ทรงอุบัติขึ้นธาตุนั้นก็ยังคงตั้งอยู่เป็นธรรมทิฏฐิความตั้งอยู่แห่งธรรมเป็นธรรมนิยาม ความกำหนดได้แห่งธรรม นะพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ดังนี้ฉะนั้นวิภวตัณหาตัณหาในวิภพคือความไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่จึงเป็นความอยากยึด ที่ผิดไม่ถูกต้องเป็นทุกขสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เช่นเดียวกับกามตัณหาและภวตัณหา นะอันนี้ก็ในเรื่องของเหตุให้เกิดทุกข์ ในเรื่องของตัณหาสามที่นำมาแบ่งปันกับทุกท่าน ได้พินิจพิจารณา เพื่อจะเกิดประโยชน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขยายความเพิ่มเติมในเรื่องของปิยรูปสัทธรูป ซึ่งก็ยังเป็นทุกขสมุทัยนะขยายความ นะ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจในเรื่องของปิยรูปสัทธรูปเพิ่มเติม สวัสดีคุณดุษฎีแก้วชนะอนุโมทนาสาธุขอให้มีความสุขความเจริญครับขอบคุณมากที่มาทักทายไม้กำลังใจครับสวัสดีคุณศิลป์ด้วยก็ให้มีความสุขความเจริญขอบคุณที่มาทักทายเช่นกันและสวัสดีคุณโกโมด้วยก็ให้มีความสุขความเจริญขอบคุณที่มาทักทายไม้กำลังใจครับ มา ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้มาฝึกอบรมจิต อยู่กับลมหายใจเข้าออก นะ สักหนึ่งนาทีตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้ว่าอันไหนลมหายใจเข้าอันไหนลมหายใจออก นะเริ่มได้เลยครับ วันละนิดวันละหน่อย ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านวันนี้ อนุโมทนาบุญกับคุณรัตนะคุณสุจินต์ที่วันทางมาร่วมรายการ อนุโมทนาบุญกับคุณจอยสุภาพรคุณศักดินานคุณศิลป์คุณพิมลคุณรัตคุณคุณหญิงคุณจ๋าและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปนะรวมถึงคุณศิลป์ด้วยก็อนุโมทนาบุญด้วย ก็ขอให้ทุกท่านได้อริยทรัพย์ ศรัทธาสินิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสกะศรัทธาริโอตปะวิริยะปัญญา นะสวัสดีคุณสุกัญญาด้วยนะก็ขอให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้ ก็อย่าลืมเตือนตัวเองว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ มันละอกุศลเจริญกุศลทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก็ให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสาธุครับ